ฮัลโหลมีใครเล่นได้ไปกับพี่ไหมเล่นอยู่ด้วย
นี่
เล่นอยู่พี่
ก็อยู่ในที่
อะไร อะไรมาอยู่ห้องดูหนังหน่อย
<laughs>
อ่า
นอนอยู่พี่ต้อง
เดี๋ยวไปอยู่ห้องเดทบายกันเถอะ
เออ ก็ว่าอะไรวะอยู่ห้องดูหนังเล่นเกมกันสามคน
เพราะ
ตอนนี้น้ำท่วมเชียงรายกับเชียงใหม่มาสิบกว่าวันแล้ว ทางภาครัฐยังนิ่งเฉยไม่หือไม่อือ
เตีย
ไม่ออกมาพูดไม่ทำอะไรเลย ทางสื่อไม่มีการปักโคมข่าวเหมือนข่าวลุงพล เหมือนเป่าสากทีเข้าข่าวลุงพลขยับนิดขยับหน่อยมึงเอามาทำข่าว
ใจเย็นครับใจเย็นครับฮัลโหล พี่พี่ stream อยู่ครับฮัลโหล
<laughs>
พี่ไม่พี่ไม่ได้ stream แค่ในที่เดียวนะพี่ stream ในเฟซแล้วก็ในทวิตพร้อมกันนะ
อ๋อโอเคครับ
จะไม่เข้าการเมืองค่ะมันจะไม่เข้ากัน
เออ โอ้ยด่านนี้เนาะ วันนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็มาจอยกับปาร์ตี้กระต่ายน้อยนะ นี่เขาคือปาร์ตี้กระต่ายน้อยนะ
มีรูนนะ
มีรูนใช่ไหมพี่
ใช่ มีรูน
เดี๋ยววิ่งหาให้
อุ้ย
โอ้ย
เครื่องปั่นไฟหนึ่งตัวอะไรอ่ะ
ไม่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 
พี่เดย์พี่เดย์ไม่
ใครเขาปั่นไฟระเบิดโอ้
ตกกระจาย
มามาทีเลยพี่มาปั่นนี่เลย
เออพี่ก็อะไร
โอ้ยติด
ตัว
ผีไอติม
ไอติม
อ๋อคนขายไอติมคนขายไอติม
โดนได้ยังไง
นั่นครับเดินมานู่นแล้ว
กู สปรินออกมาตั้งนาน
เพื่อน
น่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะพี่งั้นเราปั่นชิวๆเลยฝั่งเนี้ย
รถมารถมารถมายังอยู่รถมา
รถม้า
แม่นเลี้ยวมันเลี้ยว
รถมา
เอ้ยโทเทมไฟอยู่รถมาหรือเปล่าลองไปดูดิเมื่อกี้มัน
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง
เดี๋ยวพี่
ไปหาที่
เครื่อง
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
รถมา
เพราะว่าข้าพเจ้าทำเครื่องแตกยังไงล่ะแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่ไป
เอาเหรอ
พี่รอให้
ระเบิ
มาแล้วมาแล้ว
ด
มาแล้วมาแล้วมันเดินสวน
มันมาแล้วมาแล้ว
อุ้ม
กันแล้ว
เรียบร้อยแตกพอดี
หนึ่งทีที่เบ้าไม่ไม่ตรงนี้มีไหม
เรียบร้อย โกรธแค้นเคืองโกรธ
มีมีมีตรงบ้านเล็กมีตรงช่องนั้นก็มีบ้านไม้
มาละมาละ
มาแล้วเธอมาแล้วมาวิ่ง
โอเค
มาเลยมาเลยพี่เด
วิ่งก่อนเลย
ไปไปไป
มาเลยวิ่งมาเลยพี่
เราจะต้องรอดนะครับไปด้วยกันที่กูเดินติดอะไรวะเนี่ย
ช่วยได้ใช่ไหม
ใช่ได้ใช่ใช่
พี่เดพี่เดมาแล้วพี่
กระเทือเครื่องแรง
เครื่องแรงเครื่องแรงเออ
โอเคมีสามอันละยานึงอะไร
ฮิวเลยพี่
อ๋อไม่ขึ้นอยู่ว่ะ โอเคฟัน
มีเครื่องไหนบ้างอะ
ฉันโดนเฟส
ไหน
เครื่อง
สอง
มีเครื่อง
บ้านเหลี่ยมไม่มีไม่มี
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
บ้านเหลี่ยม
เธอน่าจะลุกก่อนอะ
ตรงเนินเนี่ยข้างหลังข้างหลัง
ทำงาน
โอเคพี่ผมไป ไปไหนอะพี่มันไปไหนกันอะ
หลังเนินน่ะตรงนั้น
มันไปบ้านใหญ่นะ
มาแล้วมาแล้วโอ้
โอ้โหสายตาระดับอัคราสายตรา นิ้งน่อง
เครื่องแรง แล้วเป็น
เฮ้ยเอาเอาติดหินมีคนติดหิน พี่
รออยู่
ถอยไปพี่เดถอยไปพี่เด
อะไร
อีกออกไปเลยอ๋ออ๋ออ๋อทำไมมาอยู่ฝั่งนี้วะเนี่ย
โนวัน
โอเควันไหน
ถ้าหน้าต่างคือไว้ไม่มีอะไรกัน
พ่ออยู่ตรงเนี้ยเธอ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวหาลบกันมา
อืม
โอ้ไม่ทัน
พี่เดมาเลยพี่
วาย
อยู่ไหน มีแทงหลังอยู่นี่ใช่ไหม
แทงเหลืออีกแค่หนึ่งส่วนสี่อ่ะ
อืมส่วนสี่
จะไปแทงให้แล้วอยู่ไหน
อยู่บนบ้านใหญ่ครับ
อยู่
ดักหน้า
ทำไม มันปรับเกมใหม่เหรอวะทำไมของพี่แปลกๆวะ
เครื่องเดิม เป็นยังไงอะพี่
เออไอตัวเครื่องอ่ะมันอยู่ข้างบนอ่ะมันอยู่ขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ
อาจจะไม่ไล่แล้วนะ ไม่ไล่แล้วไม่ไล่แล้วโอเค
ไล่ผม ซ้ำผม
แย่ละ
มาปั่นที่เดิม แค่ทอเทมขาวเป็นหนึ่งนะ
ทราบ
ปิ้งตีปิ้งตีปิ้ง
แทงล้มเลยแทงแทงล้มเลย ที่ไหนอะ
สวยพี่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  พี่เราผม
มันไม่เอาพี่ว่ะมันไม่เอาพี่ว่ะ
เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเอาผ
กำลังไม่ไปกำลังไป
ม พี่เจช่วยด้วย
ไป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 บอกให้ เออออกไปดิ
สวย ขอบคุณ
มันตามอ่ะ มันไม่เอาอ่ะ
โอ้โห
อยู่ไหน
ชุบไปชุบอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปแทงอยู่ไหน
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่บ้านใหญ่เร็วๆ
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่มันเข้ามาแล้ว
เร็วๆกำลังจะ
ชุบเลย
ไหนวะ
ไม่มีไม้แล้ว
เอ
ตรงนี้ไง
อ
อยู่บ้านใหญ่
ไปอยู่นู่น
มันจะเอาคนพังโทเทม
ไปคำเลย
อะไรจ๊ะ ยัง
อ่าฮะ ฉันตาย
อยู่ไหน พี่เดพี่เด
กำลังไปกำลังไป
วับเฮ้ยว้าว
ฉันละเบื่อเด็กเซนส์ดีอย่างแกจริงๆเลยอย่าทึบไหมโอเค
อ๋อ มันไม่คืบ พี่ต้องบอกให้มันคืบสิ
เดี๋ยวหนูไปแทงต่อ
ครับ
เอ้ยพี่พี่ไปแทงพี่ไปแทงกันหนูไปปั่นใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนได้ไง
ได้ได้ได้เดี๋ยว
พี่ไปแทงพี่ไปแทง
ไม่โดนได้ไง
พี่แจ้ง
พี่ไปแทง
อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่โดนได้อย่างไรแตก
แล้วเจ้า ตรงไม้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 เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิมาดิ
<laughs> ผมตายแล้วลาก่อย
มันไม่เอาอ่ะ
พี่มันไม่มีไม้แล้วนะแถวนั้นอ่ะ
มันไม่ใช่มันขู่
ครบไปก่อนครบไปก่อน
ผมตายแล้ว
เออไม่ทัน
อ่า
ประเด็นเมื่อกี้วิ่งไปปุ๊บโผล่เลย
<chuckles>
อ่า
แต้มลด
หยุดยศเลยเหรอ
ใช่พี่
อ้า
อ๋อทำไมมันอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
แย่แล้ว
แย่แล้ว
อ่ะแย่แล้ว
เห็นลงแล้วใช่ไหมสาวน้อย
ไหนวะเสียงอยู่ใกล้จัด ไม่เห็นหรอกโคตรเนียน
พี่ทำไงผมถึงจะไปเวลต่อไปได้อะ
โคตรเนียน
ไอ้ตำราปัจจุบันนะพี่
มันเฝ้าไหมพี่
เฝ้ามันไม่เข้าไปแล้ว มันเดินไปทางซ้ายพี่ เดินถอยหลังกลับไปมาใส่ไปข้างหน้า
ไปไหนวะ
มา
เอ๊ะ
ตรงศพผมมีกล่องพยาบาลอยู่อะพี่
<laughs> พี่มันไม่หาพี่ Nurse calling ดื้อ Nurse calling
เอาเลย เอา
มันไม่ให้อ่ะ ไม่ให้ไม่ให้
ใส่ไม่ดีอ่ะ คือแต่มันก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยมันไม่รู้ดิ ถ้าเราเราเราลงง่ายกันเราลงง่ายไปอะ
ก็รอยตัวนี้มันเล่นยากนะ
เราไม่ไหวเลยเราไม่ไหว
ไอตัวนี้ยังยาก
มันเหลือฮุกนั้นไว้ให้พี่ด้วย
เหรอ คุกเดิมนะ
ใช่ หมดไม่ใช่ฮุกเดิม ลูกรักลูกรักลูกรักไอแว่นเราเป็นลูกรักไอแว่น
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชื่อนิดนิด
ไม่ลุกไม่ไม่รักไอแว่นไม่รัก
เรียบร้อยด่าบันไอแว่นเออ ร้อยเลย
เปลี่ยนชื่อดิสให้พี่หน่อยดิใครเปลี่ยนได้
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนเป็นกระต่ายเด็กดอยน่ะ
เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นอะไร
กระต่ายบนดอย
<laughs> ไม่ใช่
สิบอะไรถามถามอายุผู้หญิงได้เหรอพี่
เดี๋ยว
เอ๊ะทำได้สิ
ไม่นะ
เออจะได้เลือกป้าไงถ้าอายุมากกว่า
ไม่ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ใจเย็นๆพี่ต้องหาคนอายุเยอะกว่าให้ได้เลยใช่ไหม
เจอห้องอะ
แปดยี่สิบห้าสิบเก้า สาม
สามอะไรสามบาท
สามสิบ
สามสิบสามสิบอ๋อตาลอายุสามสิบอ่ะ
ไม่ใช่ ผมหมายถึงงานผมสิ
อะไรครับเนี่ย
ใช่ ยาวยาวยาว
หกยี่สิบเอ็ด เร็วๆงาน เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย
ตัวตลกเหรอ
ใช่พี่เดอะคลาว
โอเคเดี๋ยวให้น้องคิดเล่นแล้วกันนะ
ฮะ ผมไม่ไหว
เครื่อง
อยู่บ้านเยย
โอเค
ยกเด็กเปิด
แสดงว่าน้องจุกอยู่สินะ
ไม่ใช่พี่ผมมาดูบ้านใหญ่แล้วจุกเด็กมันเปิด
มันมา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 
จุดเด่น
มีรูน
ไอเราวันตาดีเกินนะ
เปล่าหรอกพี่อยู่ข้างหลังมันเห็นพี่
ปั่นไฟ ชิว
ไปคิวคิวไป ปั่นไฟตรงนี้
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยล็อกเครื่อง
ๆลมควัน
ใจเย็น
เสร็จหนึ่งเครื่อง ตอนนี้ผมเห็นตัวตลก
มันจะเอ้ย เข้ามาแขวนตรงนี้เฉยเลย
และใครอยู่อะไรตรงนั้น ปิดไปเอ้า
เดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนียนได้ยังไงวะตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยว มันมองไม่เห็นเหรอวะน่ะ พี่กวักมือแหละ
โอ้โห
พี่ผมกวักมืออ๋ออ๋ออ๋อ
ผ่านก็ยังกับเพื่อนเอาเพื่อนมาเพื่ออ่ะเดี๋ยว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 เอาเพื่อนมา แน่เราอย่างเงี้ย
แล้วพี่เบียร์เดียนได้ไงวะนั่นเมื่อกี้
ก็บอกแล้วดำๆอ่ะเนียน
อยู่ดีเดินผ่านไปเลย อะไรอะไรตามหลังอะไรตามหลังมาพี่ไปเถอะ
เครื่องแรง
ก็ข้างล่างเหรอโอเค
ไปเถอะ พี่กิมพี่กิมไปเถอะพี่กิม พี่กิมพี่กิมมันกำลังจะมาแล้วนะพี่กิม
ใครลากไปบ้านใครลากไปท่าเรือวะ
เออ เอ้ยเอ้ย
ฉันปั่น
พี่กิม
อ่ะ
เสร็จอยู่แล้ว
พี่กิมลากไป
ไม่ได้ลากไปไม่ได้ลากไป เพราะว่าโดนแขวนเสร็จแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากฮิวตัวเอง
พี่โดนไล่คนเดียว
ไม่มันไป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 บ้านเล็กอะท่าเรือ
เอาไล่ไล่น้องน้องตาลนะ พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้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  ได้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 พี่ได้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 รักเดี๋ยวรักเข้าบ้านเล็กให้
นะ
เดี๋ยวรักเข้าบ้านเล็กให้ อย่ามาตามกูเด็ดขาดนะ บักคลาว เฮ้ยไม้ไม่ได้อยู่ตรงนี้
เตหาดป้าอยากโอ้จะกระโดดหน้าต่างสินะ
ฮะไม่เข้าตู้
เข้าตู้
พี่ไม่ผมจะผมจะเข้าแต่ตู้แรกละ เข้า วี ไอ พี
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปช่วย
ไปซ้อมแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ใครซ้อมก็ช่วยดิ ก็พี่เคยเฝ้าไม่ใช่เหรอ ก็ช่วยกันได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ช่วยกันได้
ช่วยทีช่วยทีช่วยทีโดนไล่อยู่โดนไล่อยู่
กำลังผมกำลังช่วย
โลนได้ พี่กิมโดนไล่ ช่วยเลยพี่
โดนไล่อยู่บ้านใหญ่อะ
ช่วยเลยพี่ช่วยเลย
กลับไปแล้วกลับไปแล้วรีบรีบรีบ
กลับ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 เออ
นี่เครื่องบนเครื่องบนเร็วด่วนด่วนพี่พี่จะลอยข้างล่างนี่เหรอจะโดนซีซีนะ
เออ
หันหลังมาหันหลังมาอยู่บ้านไหน ไปไหนวะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
สวยสวย
เดี๋ยวต้องไปปั่นข้างบ้านเล็กนั้นอ่ะเพราะว่ามันเครื่อง
สายเนียนอ่ะ จะ
ขอบซ้ายขวาเลยปะ
เออไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
มันบอกกูหมั่นไส้มึงมาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยก่อน
มีประมาณมีขอบขวาบนหนึ่งเครื่องปะ
ฮู้ ธรรมดาไปหนู
ใช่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 
หลุดแล้วนะ
ใช่ไหม
หลุดแล้ว
ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย
มา
ฮิวหน่อย ขอบขวาบนหนึ่งเครื่องกำลังปั่นอยู่มาช่วยปั่นหน่อยมาฮิวผมด้วย
เฮ้ยอยู่บ้านเล็กนะฆาตกรอยู่บ้านเล็กนะอย่าไป
มีเหรอ
งั้นผมปั่นไอเนี่ยพี่บ้านบ้านบ้านสองชั้น
เอ้า เดี๋ยวดิ มันไม่ไล่มันไม่ไล่แล้วนะ
ปั่นบ้านสองชั้นนะ
ไปเดี๋ยวพี่จัดการเองตัวเนี้ย
ขวาบ้านสองชั้นที่มีคนพับไม้เล่นไปแล้วหนึ่งคน
ได้โทเทม
ฝั่ง
ในตัดมาละพี่มันคนไหนตัดมาแล้วพี่
ลุงคุมเครื่องกระทืบแหลก
ง่ายง่ายง่าย
<coughs> โอ้ยน่าซูดเลย
พี่ใครลากมา
เล่นอยู่เล่นอยู่
เล่นอยู่ไหนอะพี่
บัลเล็ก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 เดี๋ยวเอา
เดินไปกูก็วิ่งกลับมา
ผมอยู่
ออกเดี๋ยวเอาเดี๋ยวออก
ปั่น
ผมอยู่บ้านสองชั้นนะพี่ปั่นอยู่ข้างๆบ้านสองชั้นอะ
โอเค
ไม่โดนหรอก
ถ้าพี่โดนไล่ผมปัด
ไม่โดนหรอกเออไอ้เฮียกูโดนไปหนึ่งทีไอ้สัตว์โดนแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เดย์
พี่โดนไล่ผมปัดต่อ
มันกลับไปวะ
พี่ยังไม่โดนสักเฟสเลยพี่ยังไม่โดนสักเฟสเลย
กินกินนะ
วิ่งโอ้โอ้กลืนกิน
อ้าวสวยสวยคืนกินความว่างชักปลั๊กดิชักปลั๊กชักปลั๊กออกไปเลย
กินกิน
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ แบบ
เฝ้าเฝ้า
มาไล่คนเครื่องเฉย
ไล่ผมนี่แหละ
ๆโอเคโอเคโอเค
ตอนนี้มันมีเครื่องตรงไหนบ้างอะ
เหลืออยู่
ตอนนี้มันมีเครื่องตรงที่เธอปั่นนั้นหนึ่งเครื่องเครื่องตรงข้างบ้านเล็กซ้ายขวาเลยแล้วก็เครื่องตรงไอ้ สองชั้นอะ
เออห้องครัว
พี่ผมปั่น
ตรงโรงอาหาร
พี่ปั่นอยู่สองชั้นมามามาซ้ำหน่อยพี่จะเสร็จแล้ว
ได้ได้เครื่องเครื่องนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน
ไปเดี๋ยว ตรงนี้ปั่นสองคนเดี๋ยวน่าจะเสร็จไหม
เธอเธอปั่นตรงตรงนั้นใกล้เสร็จยังอะ
ไล่ผม มันไล่ผม
ยัง จะให้ปั่นเลยไหมถ้าจะได้ใช้เฟืองแดง
มันไล่ผม มันไล่ผม
ปั่นเลยก็ได้ปั่นเลยก็ได้เครื่องนั้นอะ ปั่นเลยปั่นเลย
มันไล่ผมมันไล่ผมมันไล่ผม
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
สบายสบายสบายชิวชิว โซนไม่ได้ละ
ผมเฟสสองแล้วพี่ช่วยด้วย
ระวังโนวันนะ
โอเค
โอเคโอเค
เปิดครบแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ฮะ
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
มันมีโทเทมไฟ
ถ้าครบแล้วก็
มีอะไร
โท
ไฟคุม
อีกอะ
เทมไฟสอง
คุมเครื่อง
คุมเครื่องแล้วก็เฮกรูนกระทืบเครื่องแรง
อุ้ยเหี้ยมึงเห็นกูได้ไงอีกอะกูดำขนาดนี้
แย่ละ ช่วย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 ละช่วยละ
สวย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 
วิ่ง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 
เปิดประตูหลังบ้านใหญ่นะ
วิ่ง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 
โอเคโอเค
โอ้
วิ่ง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 ฮิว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 
น้องน้องน้องไปหลังบ้านใหญ่เลยเดี๋ยวไปฮิวตรงนู้นเดี๋ยวพี่รอรอช่วยคนนี้
ไม่มีโนวันนะไม่มีโนวัน
ได้เลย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 
ไอ้เหี้ยโดนแขนเลย
โอเคโอเค บาร์บี้ป่ะพี่
บาร์บี้บาร์บี้
มันมันครบแล้วไม่ใช่เหรอ
มัน มันมันครบแล้วพี่มันจะบาร์บี้ยังไง
มันมีอะไรบ้างนะตอนเนี้ย
ฮิวตัวเองได้ไหม
ไปประตูแล้ว
ไม่ได้พี่ อืม
ไปพี่
มาทันไหม
มาหลังบ้านใหญ่เลยพี่หลังบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่เลย
ต้องไปบ้านใหญ่อะ
แล้ว
จะพยายามไปให้ใกล้บ้านใหญ่ที่สุดก็แล้วกัน
ทันป้าทันป้าทันป้า
พี่เดย์เปิดประตูอีกบานหนึ่งได้เลยนะครับ
ไปมัน
พี่พี่กิมมาเลยพี่กิมพี่กิมมาเลยมาเลยมาเลย
โอเคมันหันกลับไปฝั่งนู้นฮิวก่อน
พี่เดชหาย
มาช่วยพี่เดย์พี่เดย์มันไปแล้วนะมันไปประตูหลังบ้านเล็กแล้วนะ
เอ้ยเหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะ
มันหลอกหลอกหลอกไฟอ่ะ มันหลอกไฟพี่
เดี๋ยวต้องไปเปิดประตูฝั่งนู้นปะ
ห้อง พี่ห้องวีห้อง
ห้องวีว่ะ ห้องวี
ห้องวีห้องวี
ปล่อยตายเถอะ
ห้องวี ยัดเลยยัดเลย
ต้องยัดพี่ต้องยัดต้องยัดตอนนี้ยังช่วยได้เลย ช่วยได้ช่วยได้มีบอลโล
มาเขย่าขวด
พี่พยายามวิ่งไปบ้านใหญ่ก็ได้นะหรือว่าจะรอ
กลับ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 ให้ฮิวตัวเองได้เนาะ
ไปวิ่งวิ่งไปพี่วิ่งไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
เอื้อ
สวย
วิ่งยาวๆเลยครับผมมีแท้งมามีแท้งอะไรวะมาแท้งอยู่
มาแทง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 มา หลอมหลอมแทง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 
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
แทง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 
เดทาแบบหนืดๆไปหนึ่งที
ส่งมาใจไหม
พี่มาต่อยหน้าผมเนาะ
ระวังตายนะครับ ตีลังกา
เกือบ
โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณแก๊งกระต่ายด้วยนะครับวันนี้มาสิงแก๊งกระต่ายเนาะ
ครับผม
ไว้เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่เล่นเดี๋ยวพี่เข้ามาเล่นด้วย
ดีครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคน
ครับ